ลมเย็นเคลื่อนผ่านป่าไผ่เหมือนกำลังจะบอกว่า วันนี้ต้องมีอะไรสำคัญเกิดขึ้น พี่กันเดินนำมาที่ลำธารตามเดิม ส่วนหน่อง สีหน้าเหมือนมีอะไรค้างอยู่ในหัว คล้ายคนที่ยังไม่รู้ว่า อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่ตัวเองถูกลากไปโดยไม่รู้ตัว พระเซ็นนั่งนิ่งเหมือนภูเขา ทั้งที่ใบไผ่รอบตัวสั่นไหวไม่หยุด พี่กันหันไปมองหน่องก่อนจะพูดขึ้นเบาๆหน่องคะ วันนี้พี่อยากถามหน่องอย่างหนึ่งคะหน่องเคยรู้ตัวไหมว่า บางครั้งเราไม่ได้คิดเอง แต่ถูกความคิดคิดแทน หน่องชะงัก เอ๊ะ หมายความว่ายังไงครับพี่กัน พระเซ็นค่อยๆเปิดตาเหมือนผู้รู้คำตอบก่อนหน่องจะถาม แล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่ชัดที่สุดในเช้าวันนั้น คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกปั่น คือคนที่ถูกปั่นง่ายที่สุด หน่องนิ่งไป ทั้งคิ้วและหัวใจเหมือนจะหยุดพร้อมกัน พี่กันยิ้มบางๆ หน่องรู้ไหมคะ เวลาหน่องเจอข่าวแรงๆ ดราม่าดังๆ หน่องคิดว่าหน่องกำลังคิด แต่จริงๆแล้ว หน่องถูกข่าวนั้นใช้ความคิดของหน่องอยู่ค่ะ หน่องถอนหายใจ บางทีก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับพี่กัน เห็นแค่หัวข่าว ใจมันไปไกลเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้อ่านอะไรด้วยซ้ำ พระเซ็นพยักหน้า เพราะใจที่ไม่รู้ตัว ถูกลมพัดได้ง่าย ข่าวไม่ปั่นเจ้า ความคิดเจ้าที่ถูกกระตุ้นต่างหากที่ปั่นเจ้า หนองจ้องลำธาร งั้นผมควรทำยังไงครับอาจารย์ เพื่อไม่ให้ถูกปั่นง่ายๆ พระเซ็นหยิบกิ่งไผ่ขึ้นมาแล้วสะบัดเบาๆ ใบไผ่สั่นอย่างรุนแรง แต่กิ่งกลับนิ่งแทบไม่ขยับ เจ้าดูสิ ใบไผ่สั่นเพราะลม แต่กิ่งที่รู้ว่าตัวเองคือกิ่ง ไม่สั่นตาม เพราะมันรู้แก่นของมัน หน่องนิ่ง เหมือนกำลังฟังคำตอบของชีวิต พี่กันเสริม คนที่ถูกปั่นง่ายที่สุด คือคนที่ไม่รู้ว่าใจตัวเองกำลังขยับเพราะอะไร เห็นข่าวแล้วโกรธ แต่ไม่รู้ว่าโกรธเพราะอะไร เห็นคอมเมนต์แล้วหงุดหงิด แต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในเกมของใคร พระเซ็นปิดท้ายชุดแรก ด้วยเสียงที่หนักแน่นแต่สงบ ความคิดจะปั่นเจ้าได้ ต่อเมื่อเจ้าไม่รู้ว่าความคิดกำลังเกิดขึ้น เมื่อเจ้ารู้ทัน เจ้าจะไม่ถูกปั่นอีกต่อไป หน่องหายใจลึก เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่ได้คิดเองเลย แต่ถูกพายุภายนอกคิดแทนมาตลอด ลมยังพัดผ่านป่าไผ่เหมือนเดิม แต่หน่องกลับรู้สึกว่ามันดังขึ้นกว่าทุกครั้งที่เคยมานั่งที่นี่ ไม่ใช่เพราะลมแรงขึ้น แต่เพราะใจของเขาเริ่มได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นเรื่อยๆ พี่กันสังเกตเห็นเลยถามขึ้นเบาๆ น้องกำลังคิดอะไรอยู่คะ น้องตอบทันทีเหมือนพร้อมอยู่แล้ว ผมเพิ่งรู้เลยครับพี่กัน ว่าที่ผ่านมาผมถูกปั่นแบบไม่รู้ตัวจริง ๆ บางทีแค่เห็นคนโพสต์แรงๆ ผมก็ตอบสนองทันที ทั้งที่เนื้อหายังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำ พระเซ็นยิ้ม เพราะนี่คือประตูเข้าสู่ชุดที่สอง ท่านพูดอย่างเรียบง่าย แต่คมกว่าคมดาบ สิ่งที่ปั่นเจ้าไม่ใช่ข่าว แต่คือความเร็วในการตอบสนองของเจ้าเอง หน่องสะดุ้งเบาๆ หมายความว่ายังไงครับอาจารย์ พี่กันนั่งขัดสมาธิและอธิบายให้ชัดขึ้น หน่องลองสังเกตนะคะ เวลาหน่องเห็นอะไรแรงๆ ใจจะตอบทันทีโดยไม่ผ่านการพิจารณาเลย มันเหมือนสวิตช์อัตโนมัติ เหมือนปุ่มที่ใครกดก็ทำงานทันที พระเซนพูดเสริม ใจที่ถูกปั่นง่าย คือใจที่ตอบสนองเร็วเกินกว่าจะรู้ตัวเองหน่องพยักหน้า ใช่เลยครับอาจารย์ บางทีผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ แต่ก็รีบตั้งความเห็นทันที พระเซนหยิบใบไผ่ขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วเป่าเบาๆ ใบไผ่หมุนควงแล้วร่วงลงพื้น ไม่มีทิศ ไม่มีแรงต้าน แค่ถูกลมพาไป นี่แหละนั่นหน่อง ใบไผ่ไม่รู้ว่าตัวเองหมุน เหมือนคนที่ไม่รู้ว่าใจถูกความคิดพาไป สิ่งที่อันตรายไม่ใช่ถูกปั่น แต่คือไม่รู้ว่ากำลังหมุนอยู่หน่องเงียบลง ภาพใบไผ่หมุนกลางอากาศติดอยู่ในหัว พี่กันพูดต่ออย่างนุ่มลึก คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกปั่น จะคิดว่านี่คือความคิดเห็นของเรา ทั้งที่จริงมันแค่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นตามสัญชาตญาณ ไม่ใช่การเห็นตามจริง พระเซนเอื้อมไปแตะลำธาร ปลายนิ้วทำให้ผิวน้ำเป็นวง ดูสิ นี่คือใจของคนที่ตอบสนองโดยไม่รู้ตัว แค่แตะนิดเดียว น้ำก็ไหวเป็นวงใหญ่ ทั้งที่จริงเหตุแค่นิดเดียวหน่องถอนหายใจ ผมเข้าใจแล้วครับอาจารย์ ที่ใจผมวุ่นไม่ใช่เพราะข่าว แต่เพราะผมไม่เคยรู้ตัวเลยว่า ผมกำลังตอบสนองตามความเคยชิน พระเซนพูดปิดท้าย คนที่รู้ทันการตอบสนองของตัวเอง จะไม่ถูกปั่นง่ายอีก เพราะเขาเห็นทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเป็นเพียงการเคลื่อนไหว ไม่ใช่ตัวตนหน่องมองลำธารที่ค่อยๆ กลับมาเรียบ เหมือนใจเขาก็กำลังเริ่มรู้ว่า สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นเรา อาจไม่ใช่เราจริงๆแล้ว เสียงลำธารยังคงไหล แต่หน่องเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างในใจตัวเอง ชัดขึ้นกว่าที่เคย เป็นเสียงที่ไม่ใช่ข่าว ไม่ใช่คอมเมนต์ และไม่ใช่กระแสใดๆ แต่เป็นเสียงของความรู้ตัวที่กำลังตื่นขึ้นทีละนิด พระเซ็นมองหน่องด้วยสายตาที่เหมือนรู้ว่า ตอนนี้คือช่วงเวลาที่จะพาเขาเข้าไปสู่แก่นลึกที่สุดของเนื้อหาใน EP นี้ ท่านจึงพูดขึ้นเบาๆ สิ่งที่ปั่นเจ้าไม่มีจริง มีแต่ใจเจ้าที่วิ่งตามภาพที่ตัวเองสร้างขึ้นเท่านั้น หน่องหันขวับ ภาพที่ผมสร้างขึ้น หมายถึงอะไรครับอาจารย์ พี่กันยิ้มแล้วตอบแทน หน่องลองสังเกตนะคะ เวลาหน่องเห็นข่าวแรงๆ ใจหน่องไม่เห็นข่าวจริงๆหรอกค่ะ แต่หน่องเห็นภาพในหัวที่ใจสร้างขึ้นทันที หน่องขมวดคิ้ว ภาพที่สร้างขึ้น พระเซ็นหยิบก้อนกรวดขึ้นมาหนึ่งก้อน วางลงบนพื้น เงาของก้อนหินยาวมากเพราะแดดเอียง เจ้าดูสินะหน่อง ก้อนหินจริงๆ มีขนาดแค่นี้ แต่เงาของมันยาวกว่าตัวมันหลายเท่า ข่าวก็เป็นแบบนี้ เหตุการณ์จริงเล็กนิดเดียว แต่เงาในใจของเจ้า ยาวกว่าความจริงเสมอ หน่องนิ่ง เพราะนี่คือสิ่งที่เขาทำกับทุกข่าวที่เห็น โดยไม่รู้ตัวเลย พี่กันเสริม หน่องไม่ได้ถูกข่าวปั่นค่ะ หน่องถูกเงาความคิดของตัวเองปั่นต่างหาก ใจเราจะสร้างภาพว่ามันต้องแย่กว่านี้ หรือเขาต้องผิดมากกว่านี้ หรือเหตุการณ์นี้ต้องร้ายแรงแน่ๆ พระเซ็นพยักหน้า นี่แหละกับดักของจิตที่ไม่รู้ตัว ข่าวเป็นเพียงจุดเล็กๆ แต่ใจเจ้าขยายมันจนเต็มจอ เพราะความเคยชินในการคิดเกินจริง หน่องถามเสียงเบา อาจารย์ครับ แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่า อะไรคือข่าวจริง อะไรคือภาพที่ใจสร้างขึ้น พระเซ็นหยิบก้อนหินขึ้นแล้ววางลงในมือหน่อง ข่าวจริงจับต้องได้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างที่มันเป็น ภาพในใจจับไม่ได้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัว อย่างที่เจ้าคิดว่ามันเป็น เมื่อเจ้าสับสนสองอย่างนี้ เจ้าจะถูกปั่นด้วยมือของตัวเองทุกครั้ง หน่องนิ่งไปนาน เหมือนกำลังย้อนคิดถึงข่าวทุกข่าวที่เคยทำให้ตัวเองเดือด แล้วก็ค่อยๆเข้าใจทีละชั้น งั้นที่ผ่านมา ผมไม่ได้โกรธเพราะข่าว แต่โกรธเพราะความคิดที่ผมเติมลงไปเองใช่ไหมครับ พี่กันยิ้มกว้างขึ้น ใช่ค่ะน้อง ข่าวจริง ๆ มักจะสั้น แต่ความคิดของเรายาวมากกว่าข่าวเสมอ พระเซ็นสรุปด้วยประโยคที่คมที่สุดในวันนี้ เจ้าจะไม่ถูกปั่นอีกเลย เมื่อเจ้ารู้ว่า สิ่งที่ปั่นเจ้าไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นภาพที่เจ้าปั่นขึ้นมาในใจตัวเอง ลมพัดผ่านป่าไผ่ เงาของไผ่ยาวไปบนพื้น แต่ไผ่จริงๆ ก็ยังคงตั้งตรง ไม่ได้ยาวไปด้วยเลยแม้แต่น้อย
แต่ความป่าไผ่เริ่มเงียบลง แต่ความเงียบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า มันเป็นความเงียบแบบที่ทำให้ความจริงเด่นชัดขึ้นกว่าเดิม เหมือนโลกตั้งใจให้บทเรียนในชุดที่สี่ลงลึกที่สุด หน่องนั่งมองลำธารใบหน้ามีรอยครุ่นคิดแบบคนที่เริ่มเห็นกลไกภายในของตัวเอง พี่กันมองออกทันทีหน่องกำลังสงสัยอะไรอยู่คะหน่องตอบเบาๆ ผมเพิ่งรู้ว่าที่ผมถูกปั่นง่ายๆ เพราะผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิด แต่ตอนนี้ผมอยากรู้มากกว่าเดิมว่า แล้วทำไมผมถึงเชื่อความคิดพวกนั้นง่ายจังครับ ทั้งที่บางทีผมก็รู้ว่าไม่น่าจะจริงทั้งหมด พระเซ็นยิ้ม เหมือนรอคำถามนี้อยู่แล้ว แล้วท่านก็พูดช้าๆ ชัดๆ เพราะใจของเจ้ายังรักความคิดของตัวเองมากเกินไปหน่องตาโต รักความคิดของตัวเอง พี่กันยิ้มบางแล้วอธิบาย ใช่ขนอง คนเรามักเชื่อสิ่งที่ตัวเองคิดมากกว่าเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เพราะความคิดให้ความรู้สึกว่านี่ของฉัน เลยปกป้องมันไว้โดยไม่รู้ตัว พระเซ็นจึงทำสิ่งหนึ่ง ท่านเอานิ้วแตะผิวน้ำเบาๆ น้ำกระเพื่อมทันทีนะนองดูนะ แค่แตะนิดเดียว น้ำก็ไหว ความคิดก็แบบนี้ มีเรื่องนิดเดียว ใจเจ้าก็ไหว เพราะเจ้ายังคิดว่าสิ่งที่คิดเท่ากับสิ่งที่เป็นจริงหน่องพึมพำงั้นผมไม่ได้ถูกปั่น แต่ผมยึดความคิดมากเกินไปเอง พระเซ็นตอบทันที ถูกต้อง คนที่ถูกปั่นง่ายที่สุด ไม่ใช่คนที่มีข่าวเยอะ แต่คือคนที่ยืนยันว่าความคิดของตัวเองถูก โดยไม่ตรวจสอบ พี่กันพูดเสริม เหมือนเห็นเงาในน้ำแล้วบอกว่านี่ตัวจริงของเรา ทั้งที่ตัวจริงยืนอยู่เหนือผิวน้ำอย่างสงบนิ่ง หน่องนิ่ง คำนี้โดนใจเขามาก ท้ายที่สุดแล้ว พระเซนจึงค่อยๆเฉลยกลไกลึกที่สุดของการถูกปั่น ใจที่ถูกปั่นง่าย เพราะเจ้ารับเอาความคิดแรกเป็นความจริง โดยไม่หยุดดูว่ามันคือข่าว หรือคือความคิดที่ข่าวสร้างขึ้นในใจเจ้า พระเซนชี้ไปที่ลำธาร น้ำจริงๆอยู่ใต้ผิวน้ำ แต่เจ้ามองแค่ผิวที่สะท้อนเงา จึงหลงภาพไม่เห็นน้ำ หน่องเงียบไปอีกครั้ง ความเข้าใจค่อยๆตกลงเหมือนใบไผ่ร่วงลงดิน พี่กันสรุปชัดเจน ข่าวเป็นแค่ข้อมูลค่ะ แต่ความคิดที่ตามมาเป็นการตีความของเราเอง และถ้าไม่ตั้งสติ เราจะเชื่อการตีความมากกว่าความจริง พระเซนกล่าวปิดท้ายอย่างลึกที่สุดใน EP นี้ เจ้าจะถูกปั่น ตราบเท่าที่ยังคิดว่า ความคิดของเราคือความจริง เมื่อเห็นว่าความคิดเป็นเพียงความคิด ใจก็จะไม่ถูกพัดพาไปอีกเลย ป่าไผ่ยังคงไหว แต่หน่องไม่ไหวตามเหมือนเดิมอีกแล้ว
แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านป่าไผ่ กลายเป็นลำแสงสีทองที่ตกลงตรงกลางวงทั้งสามคนอย่างพอดี บรรยากาศนิ่ง สงบ แต่มีพลังบางอย่างที่กำลังจะคลี่ออกมา เหมือนธรรมชาติกำลังรอบทสรุปของการเรียนรู้ครั้งนี้หน่องนั่งเงียบไปนาน ไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจ แต่เพราะเขาเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าที่เคย พี่กันมองด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน หน่องคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ หน่องพูดช้าๆ เหมือนทุกคำมีน้ำหนัก ผมไม่คิดเลยครับ ว่าที่ผ่านมาผมถูกปั่นง่าย เพราะผมไม่รู้ตัวเอง ผมโทษข่าว โทษคอมเมนต์ โทษคนอื่น แต่จริงๆ ผมโง่ เพราะหลงเชื่อความคิดตัวเองมากเกินไป พระเซนยิ้ม ยิ้มแบบอาจารย์ที่เห็นศิษย์เริ่มเข้าใจระดับลึก แล้วท่านพูดประโยคที่เหมือนค้อน ทุบตรงกลางใจหน่อง เมื่อเจ้าเห็นว่าตัวเองถูกปั่น นั่นแหละ คือจุดที่เจ้าเริ่มไม่ถูกปั่นอีกต่อไปหน่องเงยหน้า แววตาเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันยาวหลายปี พี่กันเสริมว่า แค่รู้ว่าใจถูกพัดไป ใจก็เริ่มหยุดได้แล้วค่ะ คนที่ถูกปั่นจริงๆ คือคนที่ไม่รู้ว่า ใจตัวเองกำลังเคลื่อนไหว พระเซนเอื้อมคว้าใบไผ่ที่ร่วงลง ใบไผ่นั้นเบาเหมือนความคิด แต่ท่านถือมันนิ่งไว้ในมือ
ข่าว ความเห็น กระแส มันคือใบไผ่ที่ร่วงลงทุกวัน แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องปลิวตามมัน เจ้าสามารถมองมันเฉยๆ เห็นมันเป็นแค่ใบไม้หนึ่งใบที่ร่วงลง ไม่ใช่พายุ หน่องหายใจยาว เหมือนปลดบางอย่างออกจากใจได้จริงๆ เขาพูดขึ้นช้าๆ ผมเริ่มเห็นแล้วครับอาจารย์ สิ่งที่ทำให้ผมวนอยู่ในกระแสข่าว ไม่ใช่ข่าว แต่คือความคิดของผมเองที่ถูกลากไปทุกครั้ง ผมเพิ่งรู้ว่าใจที่ตั้งมั่น ไม่ใช่ใจที่ไม่มีความคิด แต่คือใจที่ไม่หลงตามความคิดของตัวเอง พระเซ็นพยักหน้า ใช่แล้ว คนที่รู้ทันความคิดของตัวเอง ไม่มีใครปั่นเขาได้ง่าย เพราะเขาไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวทันที เขาดูมันอย่างที่มันเป็น พี่กันพูดปิดท้ายด้วยเสียงอบอุ่น หน่องคะ วันนี้หน่องเริ่มดูใจตัวเองเป็นแล้วค่ะ ไม่ใช่ดูข่าว ไม่ใช่ดูคนอื่น แต่ดูใจตัวเองที่เคลื่อนไหวเสมอ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพจากทุกกระแส พระเซ็นกล่าวประโยคสุดท้ายของ EP ประโยคที่เงียบแต่สะเทือนลึกที่สุด เมื่อเจ้ารู้ทันใจของตัวเอง ไม่มีใครบนโลกปั่นเจ้าได้อีกเลย ป่าไผ่เงียบลง ลำธารไหลไปอย่างสงบ และภายในใจของหน่อง นี่คือครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า ใจตัวเองเริ่มไม่ถูกพัดไปง่ายเหมือนเดิมอีกแล้ว